เอารอในบ้านบอส
เอาการเอาออกว่า
เน็กอยู่ไหนอะ
เข้ามาแล้ว อันนี้
นี่ไงมาแล้วนี่ไง เข้ามา ไงอะ
ไปตามตาม ตามเลย เอาเป็นหลบอยู่หลังไอ้นี่เอ้ยเอ้ย
เอ้าโดนสะท้อนไอ้เหี้ย
นี่
เอ้าโดนสะท้อนได้ไงวะตีธรรมดานะโดนสะท้อนสองเท่า โอ้
เข้าไปอ่ะเนี่ยไอ้เหี้ย
ดาบนั้นคือสนอง
เข้ามาสองตัวนะ
นี่ไง
เออ
เฮ้ยหมื่นเก้าไม่ตายเหรอจริงดิ
นี่นะ
เฮ้ย เฮ้ย เกินไป ฝั่งนี้เน็ก กิม
ตัดไม่ออก โดนเนี่ยนะกู
ขออีกทีนิดเออ
เรียบร้อย
นั่น ก็กดช็อกว่ะถ้ากดช็อกน่าจะตาย
กูเล่นแม่งไม่เหมือนกูแดงเลย
เอา damage เอา damage เสริมพอนะ
ไอ้ตบไอ้ตบไอ้ตบ ไอ้หนูท้องทีนี่หว่า ลองดูกัน
อ่ะมองเนี่ย เวลาบอล
โต โอ
แย่ง้ แย่งบอลได้ดี
ปั้นเกิดปั้นเกิด
ร้อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขามาคุมปั้นใหญ่แล้วพี่ปั้นเล็กไม่คุมแล้ว
โอ้สองหมื่นหนึ่ง
เอ้าวิ่งไปแล้ว
โอ้
หมอวิ่งไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
มันวิ่งสวนไปเลย ตามตามเป้แล้ว
ตามเก็บงานเก็บงาน ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหมอเราขวาขวาเดี๋ยวหมอเราไป โอ้โห
เรียบร้อย
มาแล้วปึ้งเรียบร้อยสวย
แดงหมดแดงหมดทำแดงก่อน
พึ่งเลย
แรงหมดพอดีเลย
พึ่งเลยสะท้อนกูเลยที่หาย
เอ้ยขอให้จบสามหนึ่งเออสามสองก็ยังดีไม่เสืออย่าไปโดนอย่าไปโดนสามเท่านะเฮ้ย
บอลแม่งเหมือนเหมือนแกล้งไอ้เหี้ยแกล้งแบบว่าชนะแต่ให้ให้แต้มต่อไม่ได้แดกอ่ะ
ไม่เป็นไรให้ผมชนะไป
มาแล้ว มาแล้ววางตีมาแล้ว
ไปแล้ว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 ไป
นี่ไง
สลับสลับภูมิแดงกับเออเรียบร้อยแดงแล้วทีนี้มา เอาก็ได้เดี๋ยวชนให้ เป็นไงเต้เล่นเล่นสบายกว่าเดิมไหม ไม่หวั่นหรอกแค่
ไปแล้วเน็กมาอีกแล้ว
อือหือสวน
เออไปแล้ว
มาอีกแล้ว
ไป
มาอีกแล้ว
เดียวร้อย
อยู่บ้านอยู่บ้าน ไปแล้วเน็กขวาขวา
เฮ้ยมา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 
บังกินหมูบังกินหมูบังกินหมู
อีกโเอา เฮ้ยไอ้กิ๊บไอ้กิ๊บเข้าบ้านแน่นอน
มาเน็กเน็กมาอีกแล้ว เน็กมาอีกแล้ว
กิ๊บเข้าบ้านแน่นอนอ้ายมันไม่ขยับอ่ะเออ
โอ้ยโดนสะท้อนกูเนี่ย ไม่ได้โดนสะท้อนตายครับผม
สภาป่ะสภาโผล่อ่ะเอาสภาเจอยาสุโอะหน่อยเรียบร้อยสองหนึ่ง เอา เอาเอาเอาไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้วโอ้หลุดอีกแล้ว เออมาเสริม เอาไม่กบมาเล่นเขาจะเอาไม่กบมาลบแดงหมัดก็ทำอะไรไม่ได้เลย
มันวิ่งไม่ถึงเลยดิ เฮ้ยมาแล้วเน็กเน็กมาแล้วเน็ก
ไหนแล้วนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
วิ่งไปนู่นแล้วบ้านไปแล้ว
ไม่เห็นเลย กำลังตีฟันมันมัน
ปั่นแล้วไอ้สัตว์เอ้ยโดนสะท้อนอีก สะท้อนตายห่าหมดแล้วเน็กในบ้านน่ะมอสอยู่ในบ้านน่ะตีเลย
โอ้ เออเอาเหรอไปแล้วลงไปลงไป
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ซ้ายอ่ะขวาใช่ไหม เออ เรียบร้อย อะไรวะ
กระเสากระเสาก็โดนสะท้อนเหมือนกัน
เอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาไปแล้ว
ตื่นสายไอ้ตื่นสายไอ้ตื่นสายเน็ก
เออเออมันเดินไม่ถึงโอ้โหไปไกลแล้วทิ้งระยะห่างอีกแล้ว เออเสือ เออ
อะไรเนี่ยกู กว่าจะล็อกมา
ไม่ไม่ทันเลย
ผมไม่ได้กดช็อคไม่ได้อะไรแดงหมดด้วยเมื่อกี้
เอา สองเก้าล่วงไปดีเอาวะ
กดมาอะไรกดมา
ก็ เอาหนูถอนตี
เฮ้ย เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หนูถอน
อยู่นี่
หนูถอนตีเรียบร้อยสวย
นี่ ออก
อ่ะหมอที่เดิมอ่ะ
เอาหมอนหน่อยขอหมอนหน่อย แดงหมด
ไปกูยืนตีเป็นในตัวเป็นบอร์ดตีปั้นไปเลยยี่หาย
แดงหมด เออผมเลยเป็นกองตัดไก่เลยเนี่ยกับเป้เนี่ย
อืม
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเป้ตายแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ต้องเก็บถึงห้าแล้ววะรอบเนี้ยเออเอาได้แค่สอง เอาไม่แดงนะ
ต้องสอง
เฮ้ย หมอ
ตีหวัดยา
ไอ้เหี้ย
หมอเราไปไหนอะ
ของเรา
หมอบอมหน่อยครับบอม ขอหมอหน่อย
อืม
โอ้โหตีเสมอ
มา
มาแล้วเนี่ย
ตี
อ่อนไอ้เหี้ย
ไม้เนี่ย โอ้สวย
บอลหกพัน
ไปไปหอดผมอาจยาติดไว้ไม่เป็นไร
เออ รอ
ไอไอตัว
อ้าวจบ
อ้าวปั้นใจเหรอ
อืม
เออ
จบไวมาก
ก็กูดิอ่อนเต็งอ่ะบอล